ครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ FC ทั่วประเทศนะครับการใดนะครับที่ได้กระทำลงไปนะครับจะผิดจะถูกก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเราต้องกอบกู้นะ
ได้ครับ
ฝากอนาคตแดนชายไว้กับเจ้าสองคนหรือจะให้อาจารย์สมัครแดนชายใหม่
โอ้ไม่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 
ไม่ต้องเอาชายแท้นะก็ปวดหัวกับชายแท้ทีนี้เปลี่ยนแดนชาย
เออใช่แท้แล้วมันแบบนี่เนาะ
เปลี่ยนแดนใหม่นะครับไม่ต้องชายแท้นะครับเพราะว่าพวกชายแท้มาเนี่ยอาวุธมันหนัก
อื
บางทีอาวุธมันยาวด้วยสิ
ม โอ
ไม่ได้ทั้งใหญ่ทั้งยาวไม่ได้นะมันทำให้แล้วเวลาต่อไปนะถ้าคุณเต้นเนี่ย
้
คุณอย่าลูบไล้กัน
อืม
มันถึงแบบว่าบางทีมันเด้าแรงเกินไปมันเกิดอารมณ์กันได้นะ
เออ
ผมขอร้องพวกคุณได้ไหม
ได้ครับได้
เวลาคุณจะลูบอะไรอะไรนักร้องผมน่ะ
อ่าครับ
นี่แหละพวกคุณเนี่ยเป็นเหตุ
อืม
ผมบอกแล้ว
ครับ
ไอ้พีพียังนี่หน่อยนะตอนแรกอ่ะไม่ลูบเยอะ
ก็คุณกล้ามใหญ่ขนาดเนี้ย
ผมก็จะปากไก่กัน <laughs> พุ่งปากกันมาโอเคครับ
ผมปากก่อนแต่ JR เนี่ยก็ดีนะยังไม่ลูบไหลเท่าไหร่แต่มันไปผิดเหลี่ยมยังไงไอ้บอสถึงได้ลูบไหลขนาดนั้น
ครับผม ผมไม่ทราบครับแต่ว่าผม
กูว่าตั้งแต่เพลงเชฟบ้าชอบไหมน่ะตั้งแต่เพลงชอบบ้ากันอะไรสักอย่างนึงแหละ
ไม่กล้ารูปไลค์นะผม เออใช่ผม
หรือเชฟบ้าอะไรสักอย่างนึงรู้สึกว่ามันจะ
เชฟสเลนเดอร์เลยไหมครับ
เลฟสเลนเดอร์เนี่ยกูว่าดอกนั่นแหละ
เออ
เออนะ
<laughs> เออ
กูว่าดอกนี้แหละวะ
โอ้โหเซ็กซี่
โอ้โหเซ็กซี่อะไรสักอย่างเนี่ยทำให้ชีวิต
น่าจะเกิดตอนนั้นไหมครับ
โพสต์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะจะบอกให้ขอบอกได้เลยนะ JR พี่ชอบหนูนะ ชอบก็ชอบอย่าให้มีข่าวอะไรขึ้นมาอย่ามีคลิปเคิบนะ ต้องฉลาดนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีนะ
แน่นอนไม่มีไม่มีครับ ผมมาทำงานครับผมไม่มีข่าวเช้า
ไม่มีข่าวสาวมีแต่ข่าวสาว รับสมัครแดนไม่ชายฮะทีเนี้ย
ถ่ายไม่แพ้
ชายไม่แท้นะหลังจากที่เรารับสมัครชายแท้มาแล้วเป็นตะแสบครับ อย่าเด้าแรงคือบางครั้งไปเด้าแรงใส่กันเนี่ยมันทำให้เกิดอารมณ์กันมาได้เลยนะคือจบงานแล้วมันไม่จบไงเพราะมันไปเจอท่าเด้าแบบพิสดารมันเหมือนกับท่ามันพิสดารมันจะไปปลื้มท่าอะไรกันอย่างเงี้ยเพราะพวกเธอ ถ่ายหรือเขาเรียกอะไรอ่ะ เต้นก็เต้นให้มันแบบ พ่อง่ามแนงสินะขอดูหน่อยนี้ขอดูหน่อยนี้เพลงเนี้ย เนี่ยทุกคนเนี่ยกำลังจะปล่อยเพลงนี้อยู่ดีก็อ้าวเดี๋ยวนะเอามา ตั้งแต่เริ่มแรกเลย มา เด้าได้ผู้หญิงอะเด้าใส่กันแรงได้แต่ผู้ชายอย่าเด้าใส่กันแรงได้ไหมขอร้องอย่าปล่อยอยู่แล้วเนี่ยเพลงเนี้ย นั่นดมกันอีกแล้วเนี่ย แดนเซอร์เนี่ยอย่าดมแบบถึงเนื้อถึงตัวเขาเลยวะ ดมจนก็ขนลุกเว้ย ดมก็ดีเนี่ยนี่มันดมอีกแล้วเนี่ย นี่มันมาเพี้ยกันอีกแล้วเนี่ย โอ้ย นี่แหละกูว่ามันเหนื่อยตรงนี้แหละ เนี่ยก็ดีกว่าเนี่ย
รักแล้วไม่ได้เทให้ตรงตรงคำว่ารัก ที่บอกไปไม่ใช่ลมลมรักฉันมันหอมอยากให้ดมดม
โอ้ย นี่ละดมบอกว่าดอกดมเนี่ยยังเลื่อยอยู่เป็นไผเป็นกับสยิวเด้นี่ละเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่คาดฝันเนี่ย เพราะว่าพวกเจ้าเนี่ยชอบดมแล้วเลื้อย ดมเด้าก็เด้าเบาๆไม่ใช่เด้าแบบงัดอะไรอย่างเงี้ยเด้างัดมากไปมันก็เห็นดิมันก็ออนซอนกันตัวปะเนี่ย มันต่างขั้วรู้จักไหม มันไฟมันต่างขั้วขั้วบวกขั้วลบมันอยู่ใกล้กันน่ะ
ก็ spark ได้
มันไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะมันก็แข็งขึ้นมามันทำหน้าที่ของมันโดยอัตโนมัตินะ คุณน่ะ คุณต้องรัดติ้วไหมอันนั้นนี่น้อง นี่ไว้
ได้ก่อนครับ
คุณต้องมากอบกู้เอกราชนะ
ครับผม
ไหทองคำเกิดเพราะแดนชายกูจะมาจิ้งเพราะแดนชายนะไม่ได้นะกูจะไล่แม่งออกมาทีนี้เอาแดนกระเทยมาทีนี้
ฝากด้วยครับ จะไม่ จะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
<laughs> ดีไหมไม่สร้างปัญหาเหมือนแกอาวุธไม่หนัก
ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
จะรับสมัครแดนที่อยู่กับคณะหมอลำดีกว่าถึงอ่อนช้อยหน่วยนาฏให้ใส่กระจับด้วยไหม เพลงใหม่ลำไยฮะเมื่อกี้เนี้ย เพลงใหม่ลำไย ก็เพราะเพลงนี้แหละบางทีมันเลื้อยไงมันดมไปมันเลื้อยไป อ่ะ มันก็เลยทำให้นะครับมีสปากันบ้างมันเป็นวงการเพลงวงการละครวงการมายาจะสิยังอินเร็วก็มันหลาย
ธรรมดาของ
ธรรมดา ดาราป่าผัวกับเอิร์ดดาราป่าเมียกับเอิร์ดดารามีผู้บ่าวผู้สาวเปลี่ยน คนคบกับเปลี่ยนมาอยู่ดอก ข่อยเดี๋ยวเมื่อยข่อยแห้งอยากขังมันไปบ้านก็ลงจากรถมาปุ๊บข่อยอยากใส่กระจับมันให้หมดทุกคนเลยนักร้องผู้ยาผู้ยิ่งน่ะอยากใส่แพมเพิร์ไว้คุณ มวยมันตีนขี้คนเดียวเลยเนี่ยมันบอกได้พอละ เพลงเราจะเสร็จเมื่อไหร่ เขาต้องการปล่อยด่วน นะ เสร็จวันนี้ขอดูต้องการปล่อยด่วน เอาเลยเอาวิกฤตเป็นโอกาสเลยยังไงก็โดนด่าแล้วล่ะ ยังไงก็โดนด่าแล้วล่ะเอามานี่นี่ ยังไงก็โดนด่าแล้วนี่ถ่ายทำเสร็จพอดีพอดี ก็ดันมี ประเด็น บ้าบอคอแตกนี่มาเห็นไหม มันก็ต้องแก้ปัญหาไปทีนี้ทำไงผมเป็นเจ้าของค่ายผมจะนิ่งดูดายก็ไม่ได้ทีนี้ในเมื่อมันไม่วิกฤต ผิดก็ยอมรับอย่าไปแถผิดแล้วก็แก้ ผิดแล้วก็ขอโทษสังคมไทยเนี่ย ให้อภัยง่าย ขอแต่อย่าแถ ขอแต่อย่าแถแถแถไปปล่อยเลย จะไปปล่อยตอนไหนปล่อยมันข่าวเงียบผมบอก จังไหนมันมีกระแสมาแล้วมันสิบวกที่เสือกระซาแม่นไปโสตายเอาดาบหนามกันเลยไปประจักษ์ชัยบนิ่งดูดายครับพี่น้อง ในเมื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเราก็เยียวยาเรื่องความหักความแพงความไม่แห้งมันจัดแจงกันมาได้ แล้วเด่นไส้กับมักเดาไส้เดาไส้เดาแต่ละคนกับทั้งรูปทั้งดีไอ้ทั้งรูปทั้งเฟีย ทั้งรูปทั้งใดไปเนี่ยมันบ่ได้เด้บ่ได้เด้เขาต้องมีกฎกติกาว่า สิกอดก็ได้ซ้ำใดนะ สิกอดเข้าได้แต่ว่าอย่าละลาบละลวงมาหอดขาอ่อนสินะถ้ากอดขาอ่อนแล้วมันสิมือนิ้วโป้งหรือนิ้วชี้มันสิสอดไปทั้งงามก้นสิบ่ได้เขาต้องไม่ได้คือมันจะมือมันจะลวยไปนะมันจะลวยไปแล้วที่มันจะลึ่งกันพอมือมันจะลึ่งกันปุ๊บมันจะจอยกันได้ป่ะเนี่ยมันจะหาวันไป ไปจุ๊บไปเจ๊อะไรสักอย่างหนึ่งกันนะใช่ไหมมันจะไปบุ้ยกันอย่างนี้ไม่ได้นะนั่น มันจะไปบุ้ยกันในเวลานอกงานบ่ได้ ฉะนั้น เราก็ตัดปัญหา ต่อไปเราจะใช้แดนกระเทยแทน นะแต่ตอนนี้เราใช้แดน PP กับ JR ไปก่อนยังไม่ปรับออกปัญหามีท่านแก้ขอบคุณวันเตยอมรับผิด ผิดเป็นครู บทเรียนราคาแพงจี้เอา บอกสอนจี้เอา เหนือฟ้ายังมีฟ้ามันแก้ไม่ได้หรอก
ใช่แล้ว
จะไปแก้ยังจะไปแก้ยังมันจะไปแก้ผาคนเดียวมันจะไปแก้ยังไปแก้ตัวยังจะไปแถยังมันไม่ได้มันก็จบก็คือจบเกมมันโอเวอร์แล้ว
กดเนาะ ศิลปินนะครับเขาก็มี
ศิลปินก็
ความรู้สึกมีจิตใจขึ้นห้องแล้วเนาะประมาณ
แมนมันก็มีแข็งมีอ่อน
ครับ
ย่ำไปเดาใส่กันมันก็เกิดอารมณ์ทั้งนั้นคนห้องจะเป็นรองใส่กันมันว่าได้
เดี๋ยว
คือต่อไปเนี่ยเราต้องออกกฎกติกาว่าอย่าเด้าแรง อย่าเด้าแรงนะอย่าเด้าใส่กันแรง เด้าพอสมควรทนายเก่งเตรียมคดีหมิ่นประมาท
แต่ง
ด้วยการโฆษณาแล้วก็โพสต์คลิปอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับโซเชียล ทนายเก่ง แม่นอยู่แล้วเพราะว่าทนายพาผมรอดจากคดีหมิ่นประมาทมาแล้ว
เก็บกัน
แล้วก็ที่สำคัญคือคดีพรากผู้เยาว์เนี่ยนะจะเป็น คดีมาตรฐานที่สุดของ ทนายเก่งที่จะทำอันไหนที่มัน นิ้วร้ายก็ตัดออกไปอันไหนที่ไม่ดีเราต้องแคร์ความรู้สึกของ FC พี่น้องประชาชนล่ะอันไหนที่มันผิดพลาดเราก็ต้องกราบขออภัยไว้นะที่นี้
ว่าไปตามผิดนะครับ
ก็ไม่ไปตามผิดก็แก้ไข
ครับ
ก็ทำอะไรก็ คิดต่อไปนี้คิดที่สำคัญคือแดนเซอร์ฝ่ายชายลดความแรงของการเด้า ลงมานิดนึงถ้าไปเด้าใส่กันมากมันก็จะคิดมากนะพูดง่ายๆงดเด้านะฮะ งดเด้าเข้าสงกรานต์นะฮะตอนนี้
เข้าสงกรานต์
เงินเด้าใครเด้ามันเด้าอยู่เลนใครเลนมัน
ครับ
คือไม่ต้องมาเด้าใส่ศิลปินผม
ลำโพงฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยอย่างนี้ป่ะครับ
คือ JR อยู่ฝั่งซ้ายพี่อยู่ฝั่งขวา
อันนี้ฝั่งขวา
ลำไยอยู่กลางกับไอ้มิ้น คือห้ามเด้าสวนกันคือห้ามมา featuring กับศิลปินคือเด้าคนละมุมนักข่าวก็ติดต่อทั้งวันนะครับไม่ใช่ว่าผมเล่นตัวนะครับ ไม่ใช่ผมไม่อยากให้ข่าวนะครับผมไม่รู้เรื่องเลย ผมไม่รู้เรื่องใดๆเลย ตอนเขาไปจบข่าวไปปิดข่าวไปอะไรต่างๆผมไม่รู้เลยคือเป็นเรื่องที่ผู้หญิงคุยกันแอนนาก็คุยกับทางโน้นวิธีแก้หน้าเวทีก็คือห้าม แดนเซอร์ชาย ไปเด้าใส่ศิลปินเพราะ ศิลปินอาจจะยับยั้งชั่งใจไม่ได้เพราะการเด้าของแดนชายนั้นมันทำให้เกิดอารมณ์ยั่วยุ ยิ่งเล่นเจาะเจาะเจาะแล้วมันไม่ไปไม่มาไงมันเจาะนานเกินไปใช่ไหมพอมันเจาะนานเกินไปมันอารมณ์ค้าง คือเล่นแล้วก็ไปเลยเล่นแล้วก็รีบเจาะสองเจาะก็ไปเลยไม่ต้องเล่นเจาะนานงานยังรั่วอีกนะครับงานตอนนี้เต็มไปถึงปี 71ผมจะสั่งนะครับลีน่าให้ควบคุมอัตราการเด้าความถี่ของการเด้าห้ามซอยยิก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 ห้ามให้มันกระเพื่อบขนาดนั้น
ปรับเดียวนะครับ
คือเด้าธรรมดาเด้าพอน่ารัก
ปรับเดียวเลย
ปั๊บปั๊บคือให้มันออกลูกน่ารักไม่ต้องงัดขึ้นมานะพีพีนะเอาไงพีพีคุณต้องรับปากผมนะ
ครับผม
ถ้าคุณต้องมากอบนี่คือคนที่จะมากอบกู้เอกราชให้กับไหทองคำเอาแค่ไหนครับคุณรอง
เดี๋ยวเอาแค่นี้ครับ นี่
โอ้ยขึ้นหน่อยเถอะก็คือ
ว่า บนได้
ก็ให้มันผ่านไปแล้วก็เริ่มใหม่นะครับเรามาโฟกัสที่งานนะครับตอนนี้ น้องเจอาร์น้องพีพีผู้กอบกู้แดนชายควบคู่กันกับน้องลำไยเราก็จะออกกฎใหม่คือเด้าเด้าน้อยๆเด้าพอสวยงามนะครับเด้าทางไหนน้องกี้เจาะ เดี๋ยวเด้อ
มันน้อยไปวะอาจารย์มันน้อยไปวะมันน้อยไปวะ
พ่อได้บอกครับอันไหนที่พูดแล้วก็มีหลักฐานนะครับตอนนี้ตำรวจโซเชียล เขาไปเก็บกู้ได้หมดไม่ว่าคุณจะปลอมหน้ามาคุณจะเป็นอวตารหรือคุณจะใช้ชื่อปลอมชื่อจริงอะไรเขารู้หมดว่าออกจากคอมเครื่องไหนหรือมือถือเครื่องไหนนะฉะนั้น ผมบอกได้เลยว่างานนี้ เหนื่อยแน่นอนนะครับถ้าใคร มือไวสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะครับไม่อยากให้มันเกิดเลยแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็น อุบัติเหตุรักนางคือเก่าขอบคุณหลายๆนะครับเด้อทุกท่านครับผมในสิ่งที่ผิดพลาดไปนะครับก็มาปรับจูนกันใหม่ FC ประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยผมโอ้ยผมพ่อใจไหลบอกซื้อยัง ให้โอกาสยังหักลูกสาวผมลำไยไหทองคำผมว่าสิ่งที่ผมเดินมา9 ปีกับลำไยไหทองคำก็สร้างคุณูปการหลายๆอย่าง บนตลาดเพลงอะนะ บนตลาดเพลงแล้วยังไงก็ ฝากกันนะครับ ให้โอกาสกันนะครับหลังจากนี้ตั้งใจทำงานคือเราไม่รู้ข้างในไงเราไม่รู้ความรักมันเกิดขึ้นจากคนสองคนใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกเหตุการณ์คนปล่อยคลิปงานนี้มีหนาวแจ็คมี่ว่ามีหรือจะจริงว่าจริงก็บอกทวมไปมันเสียหายเพราะมันเสียหายปุ๊บมันเอ่ยชื่อลำไยขอแต่รู้ว่าตอนนี้ผมให้ฝ่ายกฎหมายนะครับรวบรวม หน้าเพจไหนก็แล้วแต่ ที่พาดพิงหรือเอ่ยชื่อนะครับขนาดใส่ชื่อย่อ เขายังโดนมาแล้วเนี่ยมินประมาณเนี่ยท่านั้นจะเตรียมตัวเลยครับถ้าเป็นชื่อเต็มๆแบบนี้เนี่ยบ่รอดเพราะมันเทียบเคียงได้ฉะนั้นหลังจากนี้ส่วนฝ่ายมอนิเตอร์นะครับก็ดูเลยนะฝ่ายมอนิเตอร์ที่จะต้องดู ของไอ้ มอนิเตอร์จอต่างๆก็ต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองคือถ้าพอสมน้ำสมเนื้อแล้วก็พอ หอมปากหอมคอนะ ถ้าหอมปากหอมคอแล้วก็พอถ้ายังไม่พอมันจะเน่า มนุษย์ กะเนาะมีความรักโลภโกรธหลง ความหักความแพงความไม่แห้งมันจัดแจงกันมาได้ตั้งแต่หมู่บ้านกินข้าวบ่ลงเลย ย่านได้ตายไปจากวงการนี่อยู่ทำไมไม่เอาแดนเซอร์ที่มีปัญหาออกอ๋อครับก็กำลังจะเปลี่ยนตัวในวันนี้แหละครับผมในวันนี้ก็เรียก JR กับ PP มามันยังมีงานข้างๆกันอยู่นะครับมันยังเป็นงานข้างๆกันอยู่ฉะนั้นก็ ต้องทุกอย่างครับผมต้องแก้ปัญหาแน่นอนนะครับผมเปลี่ยนตัวเอา PP แล้วก็ JR มา ลุยกันละถือว่าเป็นบทเรียนครับแก้ไข เฝ้าแก้ไข เฝ้า ปรับไม้เสร็จไหม แก้ไขนักร้องเราก็ยังมีอีกเยอะครับที่ต้องไต่เต้าขึ้นมาก็ต้องทำงานกันไปหลังจากนี้ นะครับแดนชายเราก็ยังทำงานกันอยู่ทั้ง PP และ JR